ลูกแรกเกิดอาการแบบไหนที่แม่ๆเนี่ยห้ามรอเด็ดขาด ข้อที่1นะคะ ซึมแบบผิดปกติแม่ๆหลายคนเนี่ยเข้าใจคำว่าซึมเนี่ยผิดคิดว่าลูกของเราเนี่ยหลับเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือลูกนอนนิ่งๆไม่ร้องไม่ขยับปลุกดูดนมก็ไม่ได้หรือดูดนมน้อยผิดปกติจากที่ลูกของเราเนี่ยจะดูดนมประมาณ 15-20 นาทีแต่เขาเนี่ยจะลดเหลือประมาณ 2-3 นาทีแล้วก็หลับต่อเลยอาการซึมเนี่ยเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดสูงมากค่ะในสำหรับเด็กนะคะ ข้อที่2ลูกมีไข้หรืออุณหภูมิเนี่ยต่ำกว่าผิดปกติลูกแรกเกิดควรมีอุณหภูมิร่างกายที่อยู่ในช่วง 36 องศาจุด5ถึง 37 องศาจุด5เท่านั้นค่ะถ้าต่ำกว่า 36.5 แปลว่าต่ำแต่ถ้าสูงกว่า 37.5 แปลว่าสูงมีไข้ค่ะถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ทันทีนะคะเพราะว่าในเด็กเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสเรื่องของการติดเชื้อมากๆค่ะข้อที่3หายใจเร็วหรือว่าหายใจลำบากแม่ๆสังเกตง่ายๆเลยก็คือลูกแรกเกิดหายใจปกติเนี่ยจะไม่เกิน60ครั้งต่อนาทีนะคะย้ำนะคะ60ครั้งต่อนาทีเท่านั้นถ้าเกินกว่านี้คือหายใจเร็วผิดปกติค่ะคุณแม่ถ้าลูกของเราหายใจเร็วจนเห็นหน้าอกบุ๋มซี่โครงของเขาเนี่ยยุบแล้วก็ปีกจมูกเนี่ยบานนะคะในขณะที่เขาหายใจเนี่ยแบบนี้คือหายใจผิดปกติค่ะคุณแม่ข้อที่4ตัวเขียวหรือผิวซีดผิดปกติสีผิวของลูกเราแบบปกติควรจะเป็นสีชมพูละเลือหรือว่าสีแดงละเลือให้คุณแม่จำอันที่ปกติไว้ก่อนเลยแล้วค่อยไปสังเกตผิดปกติอีกทีค่ะแล้วก็ข้อที่5อาเจียนสีเขียวเข้มหรือท้องอืดผิดปกติ อาเจียนเป็นสีเขียวเข้มหรือสีเหลืองปนเขียวคือสัญญาณของลำไส้อุดตันค่ะคุณแม่หรือมีปัญหาระบบทางเดินอาหารที่รุนแรงแม่ก็คอยสังเกตเลยค่ะว่าถ้าลูกของเราอาเจียนหรือว่ามีสีเขียวสีเหลืองอะไรเงี้ยก็ควรรีบพาไปโรงพยาบาลนะคะแล้วทำไมต้องรีบพาไปรักษาทันทีเพราะว่าอาการเหล่านี้ค่ะคุณแม่หากปล่อยไว้ลูกอาจจะเสียชีวิตได้เลยหรือว่าอาจจะพิการแล้วก็ขาดออกซิเจนจนทำให้เขาเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะคะอยากให้คุณแม่เนี่ยคอยสังเกตอาการของลูกๆไว้นะคะจำอะไรที่มันปกติไว้ก่อนในส่วนที่ผิดปกติค่อยไปดูอีกทีค่ะ